เห okay. มือนจะได้เหมือนจะกินอยู่นะคะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นปลาอะไรคอบไอ้นน่นเหรอประดุกอีกแล้วมั้งอเลรตัวัน Yeah. เน่ราดูก่อนว่าเป็นปลาอะไรมืดแล้วก่อยเรามืดแล้วใช่ไหม,มอ,อ้าวนายเอามาดูสิลูกเย้ at last at last we got t อ e crab ไปกาน นี่ได้ปลนี่เขาเรียกอะยาสเลตย่าตกน้ำาลเองไม่ได้ใส่นั่น้วยลายแจ็คเก็ตด้วยนะ Let's h o e ปลาอะไรเนี่ย้าภายเรียกอะไรไม่ดูนะม่กด้ l ก o k a ่า medium size นี่ย s t u b a ไหนดูสิไหนว่าได้อีติง What is this one? I though? don't know. I can tell you now. I get to see it. To... I took him, him playing. Mm. Daddy, look! Daddy, look at the tail! So I look, a baby lovang, yep. Ainana, fishing that. Oh, can I take a photo? Huh? This nice one. Oh, so are you know. we're